แล้วก็ยังทำอยู่ ยายคนขยันจักสิเฮ็ดหยังแหน่ งานก็หลายทั้งถมข้าวโพด ข้าวโพดก็กำลังสิเริ่มงามพู้นข้าวโพด
นั่นมืออื่นอีกสองถังสามถังพุ่นแล้ว
โพดกำลังสิเริ่มงาม มื้ออื่นจั่งค่อยสิจั่งค่อยอันนั้น
มา
มาจากพู้นจั่งค่อยมายามมื้อแลงมันมันอยู่จั่งซี้มันดีอยู่เดะมันบ่มันอยู่ใกล้ อั่น บ้านมันอยู่ใกล้ทางมันบ่เป็นตาย้านเดะ
ว่าเจ้าขาย อัน
เจ้า
มีแต่นายหนามาถาม โอ้ขอร้องฉันดอก
เจ้าขายเฮ็ดหยัง
บ่เอาบ่เอานายหนาฉันดอก
โอ้
สิเอา เอาโตต่อโตมาส้นกันเลยไผสิเอาไผสิซื้อฉันดอกเจ้าขาย ซื่อๆนี่แล้ว
<laughs>
เขาก็ได้กวนกวนซื่อๆนี่แหละ
<laughs> เจ้าขายซื่อซื่อติ
<laughs>
<laughs> อย่ามาว่าเจ้าขายเถาะสิเสียดาย เหมาะกะด้อกะเดี้ย
บ่มีผู้อยากเฮ็ดบ่มีผู้เฮ็ด
ไปนั่นเฮ็ดนำหมู่ไปเฮ็ดใบนำหมู่ไป
ไปยังเนี่ยผู้แลนอยู่นี่
เฮ็ดแล้วแม่นบ่
อืมกำลังแลน
ไปยื่นไป
ไปแล้ว
ยื่นแล้ว
อืม
คันเจ้าขายสิมีคนซื้ออยู่เด้อสิบอกไว้ก่อน
เพราะว่าช่วงนี้มันกำลังแลนไหวเนาะ
จ้า ยายไปเฮ็ดไว้ยายไปยื่นไว้แล้วแม่นบ่
ค่ะ แลน
โอ้
ไปยื่นยื่นเมดกุ้มแล้วล่ะไปกุ้ม
โอ้ย อ๋อก็ดีแล้วเนาะ ไปยื่นไว้ก็ดีนั่นแหล้ว บัดนี้ยายก็พากันไปยื่นเสียภาษีไว้พร้อม ขยันเฮ็ดหลายอย่างยายก็ได้จักเฮ็ดหยังแหน่ คนผู้เดียว
ขาย
ดูมัน
ได้ ได้หาแสนขายเลยล่ะสนอกเจ้าเอาเงินไปยังแม่เอาไปซื้อขนมกินสนอก
<laughs> เว้าบู้บู้นี่ล่ะว่าติ ทั้งหมดจักไร่ก่อนนี่
สี่ สี่หนึ่ง
โอ้ โอ้ สี่ไร่
สี่ไร่หนึ่งงาน
โอ้ โอ้ ดีแล้วเนาะ งามแล้วเนาะ
ทั้งว่า คงนี้สิไว้ถ้าปลูกข้าวโพด
อืม
ยามฝน
อืม
บัดนี้ ตัดข้าวโพดออกสิปลูกมันต่อมานี่
จ้า
คืออยู่ดีนะ
คือนั่นแหล้ว โอ้ย ที่เหมาะดีกะด้อกะเดี้ยเนาะ ที่ดีคักดีแน่
อันสิปลูกยามนี่ มันมี
หม้องหม้องของหนูมันก็ดีก็บ่ได้ว่าบ่ดีดอกหม้องของหนูนั่นน่ะมันก็ดีอยู่ แต่ว่ามันมีไร่เดียว <laughs> มันมีบ่หลายคือของยายของยายมันมีหลาย
เอาของ
แต่ขนาดไร่เดียวก็ยังรกอยู่ <laughs>
ของหนูก็หลายหม่อง
แต่ไร่เดียวก็ยังไร่เดียวก็ยังรกอยู่ แต่ว่าคันไปเฮ็ดดีดีมื้อหนึ่งสองมื้อก็แปลนเดะคันได้ตั้งใจเฮ็ดดีดีนั่นน่ะ มันเฮ็ดง่าย มันบ่คือนาโคกเดะมันเฮ็ดง่าย
เอาน้ำเข้าไปบ่
มันอยู่นี่มันเว้าง่ายง่ายซะแม่นดินแห้งดินหยังเราสิคนปลูกหยังก็ได้มันเป็นดินทราย
อืม
มันมีน้ำอยู่นี่มันเฮ็ดง่าย
นั่นแหละ
นาโคกเราต้องมีเวลามีมีอิหยังที่ว่าเฮ็ดพรมจังหวะมันจั่งซี้นะ บ่เฮ็ดได้ ยายค่ำแล้วก็บ่เลิกงาน